เข้าไปไหนอ่ะ หนักไม่ใช่หรอ ฮะขอได้ไหม ขอมาม่าคืนได้ไหมคะ โจได้ เดี๋ยวมันจะพังนะ อ๋อโจได้ โจได้ มามานี่โจได้ ฮะ แล้วของมาม่าพังมาม่าจะซ่อมสวยๆที่ไหนอะคะ ฮะ ขอคืนได้ไหม ขอคืนนะ ทำหน้า ทำสายตาแบบเมื่อกี้ใหม่ดิ <laughs> ทำหน้าแบบเมื่อกี้ใหม่ทำหน้าค้อนทำไง เอาเอาแบกเอาพัง มันหนักกว่า มือจะถือไปไหน <laughs> ความพยายามสูงจริงๆ <laughs> ไปไหน ไปปิกนิกเหรออะจะไปเดทแล้วเหรอคะ อ่ะเอาหนักหนักก็มาบอกแล้วมันหนัก พัง ขำอ่ะใครไม่ขำบ้างวะขำ เออ เออเออ เออ อ่าฮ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 ่า โตโกยเกอ ไหนเลยนะทำหายมามาดูดิ เห็นนะ ไหนทำหาย เฮ้ยทำก่อนสิ บายบาย บาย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 สิบายบาย บาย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 หมามาหรือยัง บายบายก่อนบายบาย บายบายเลยไปเถอะ มันหนักอ่ะ มันเกินตัวลูก ไม่รักความพยายามจะไปจริงๆ อืมอ้าว น่ารักจังเลย <laughs> หัวทิ่มเล็กน้อย ฮะ